กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กับผม mashiro วันนี้อยู่กับผมในเกม Venture venture tale นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่เปิดเปิดมานานแล้วล่ะ แต่ว่าเป็นช่วงของ beta ครับ อันนี้คือเขาเปิดให้เล่นแบบเต็มตัวนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวทางด้านของ class Rapier นะครับ ซึ่ง class Rapier เป็นคลาสที่ต้องใช้ gem ซื้อนะครับ ตรงนี้นี่ราคาไหนวะ นี่ สองพันห้าร้อย นะครับ ซึ่งผมก็เติมซื้อมา ใช่แล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เอ่อเอางี้ดีกว่าผมบอกวิธีก่อนนะครับว่าไอ้ footwork เนี่ยเอามาจากไหนนะครับ footwork หรือพวก skill ทองนะครับนั่นนี่ครับมาจากตรงนี้นี่ทุกด่านนะครับจะมีขึ้นเหมือนกันหมดนี่นะครับอ่าของคลาสอื่นก็จะเป็น skill อื่นนะครับ แต่ของ Rapier จะเป็น footwork นะครับโอเคส่วนวิธีใช้ก็คือไปตรงนี้ใส่ดาบเข้าไปครับ แล้วก็ใส่ footwork อย่างนี้นะครับ นี่จะได้เป็นอย่างนี้เลยแล้วเขาแล้วก็ใช้เงินตามที่เขาบอกพอกดใช่ไหมครับ ก็จะได้ skill มาเป็น footwork นะครับ ซึ่งโอเค ก็ตามนั้น ส่วนวันนี้ผมจะมารีวิวทางด้าน Rapier นะครับ ซึ่งเลเวลอาจจะแค่ยี่สิบสามนะครับ เพราะว่ามัวแต่ไปทำ Rapier ไง เพราะ Rapier มันต้องเนี่ย ต้องทำดาบเวลยี่สิบ spear เวลยี่สิบอืมเสียเวลาไปสองสามวันนะ ใช่เล่นอยู่นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวรอ cooldown ก่อนนะครับ ผมจะทำให้ดูครับว่า Rapier ใช้แบบไหนนะฮะ โอเค สาม สอง หนึ่ง นี่ครับ อันนี้คือ ดี พี เอส แบบตีธรรมดานะครับเอ่อไอที่ติดไฟนี้เป็นทางด้านของนี่นะครับดาบไอ Rapier หยางนะครับ นี่ Light Energy ติดไฟบวก damage โอเคนะครับ มันเป็นทางด้านของสายตีครับหรือง่ายๆก็คือ ดี พี เอส นั่นเอง ซึ่ง ดี พี เอส ก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณราวๆแปดร้อยสิบนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะกด skill Q แล้วนะฮะโอเค ไม่ต่างเลย แป๊บหนึ่งแล้วผู้ชม <laughs> นี่นะครับ เมื่อกี้เด้งไปแปดร้อยเก้าสิบสามนะครับไม่แปดแปดสามหรอ โอเคสำหรับ skill E นี่เป็นคือ skill ปกติของ class Rapier เลยนะครับ โอเค ซึ่งมันเป็น skill ที่กด E ปุ๊บจะได้รับโล่มาพอสมควรนะครับ ประมาณเท่าไหร่นะ ขอดูแป๊บนะครับ ได้รับโล่มา สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ damage เพิ่มขึ้นประมาณ อันนี้เท่าไหร่ สี่แปดห้า ตีธรรมดา สองหนึ่งห้า ประมาณ สอง เท่ากว่านะครับ ซึ่ง damage ก็จะเพิ่มมาพอสมควรเลย ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับสำหรับอันนี้นะฮะ โอเคสำหรับที่ผมใช้ Rapier มานะครับ ผมยังรีด damage ได้ไม่สุดครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีหลังจากที่ผมผ่านไปถึงนี่นะครับ แล้วผมก็จะรอเก็บเซตอันนี้นะครับ กับเซตนี้สักเซตหนึ่งเอามาลองใช้แล้วทดลองให้ผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วครับสำหรับท่านใดที่สงสัยเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ โอเคแล้วผมจะรีบไปตอบให้นะครับ ถ้ามันถ้ามันแจ้งเตือนอะนะเพราะมันไม่ค่อยแจ้งเตือนเท่าไหร่โอเคสำหรับท่านใดที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ